จับเอาแต่ในสูตรนั่นล่ะ
อืมเขา
1221 <laughs> เพิ่น
ค่ะ
FC เพิ่นก็กลับอยู่
แนวทางของแม่น้อย
ทางมาไกล
จักหางแม่ แนวทางของแม่
อ๋อ ให้8กับ9นี่ละเพิ่มเติมให้อีกคู่หนึ่ง
เด่นตัวใดจ้ะแม่
เด่นบ่
เรา FC ฟังก่อน
4 กับ9
เด่นโอ้ลมแห้งลมแห้ง
เฮ้ยลบก็ได้เนาะ
เขาแล้วพี่น้องเขาแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แม่หวัดดีจ้า
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีแม่น้อยนะคะ
สวัสดีค่ะ
มาตามแนวทางรัฐบาลไทยนะคะงวดประจำวันที่1ธันวาคม 2567 กับแม่น้อยเนาะค่ะ
ค่ะ
จ้า
เป็นจังไดจ้าแม่
จ้า
แนวทางงวดวันที่1สีฮอดเนี่ยไกลแล้วดิแม่
วันที่หนึ่งเหรอ ก็
แม่ฝันดีบ่จ้า
เอ้ยแม่จักฝันอีหยังคือลืมแต่ละ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำเพิ่นละมื้อ
อ๋อ
ฝันดีบ่
หิวปูนหิวทรายเมีย
เฮ็ด
รับดีบ่ฝันติแม่
แม่เฮ็ดซอย จ้า
อือฮึ
กำแพงบ้านติแม่
จ้า หิวเฮ็ดเฮ็ดบ่เฮ็ดซอยก็ให้เพิ่นเฮ็ดอยู่ผู้เดียวเพิ่น
ค่ะ
แล้วก็แก๊กแก๊ก
จ้า
เมื่อยแล้วก็รับ ฝันดีโอ้รับบ่ฝัน
จ้า โอ้ฝันนี่ยัง
รับดี
จ้า
รับดีลืมฝัน
เพราะว่าแนวทางของอีแม่เนี่ยส่วนมากมันก็บ่แม่นแนวทางความฝันแมันบ่แม่
ค่ะ
จ้ามีแต่
มันจะเป็นสูตรบ่ค่ะ
เอาจับเอาแต่ในสูตรนั่นล่ะ
อ๋อเป็นเลขสูตรว่าที่ผ่านมาเป็นจั่งใดแม่
เออ
แนว
งวดที่ผ่านมาบ่
เข้าบ่ของเฮา
เข้าอยู่
เข้า
1221 <laughs> เพิ่น
ค่ะ
FC เพิ่นก็กลับอยู่ดอกเนาะ
จ้ะก็ได้มาตามให้ FC อยู่งวดที่ผ่านมา
จ้า จ้า
FC ผู้ใดได้เบิ่งคลิปก็จะเห็นเนาะค่ะแม่
จ้า
เดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยว
เป็นหยังมาแล้ว
ทีมงานกำลังมาพี่บุญธรรมจ้ะ งวดที่ผ่านมาได้มาตามคุณแม่
ค่ะ
1221เนาะแล้วก็
ค่ะ
จ้า
บ่ทันได้มาตาม FC เพิ่นก็บอกว่าให้มาตามให้แน่มื้อนี้ก็ได้
ค่ะ
นะคะ ได้มีโอกาสมาตามแนวทางให้ FC แล้วเนาะจ้ะ แนวทางของแม่น้อยจักหางแม่
ทางมาไกล
แนวทางของแม่
อ๋อ ให้8กับ9นี่ละเพิ่มเติมให้อีกคู่หนึ่ง
8 9หางเนาะจ้ะ
<laughs> ให้เก้าหาง
ค่ะ 9หางแต่ส่วนมากเลข เด่นแม่เนี่ย มันบ่ค่อยหลุดอยู่แล้วเนาะแม่
จ้า
แนวทางว่าประจำวันที่1นะคะท่านว่า
เจ็ดอะเจ็ด
ค่ะ
เด่นตัวใดจ้ะแม่
เด่นบ่
เรา FC ฟังก่อน
4 กับ9
เด่นโอ้ลมแห้งลมแห้ง
เฮ้ยลบก็ได้เนาะ
เขาแล้วพี่น้องเขาแล้วลงเขามาแล้วเลขกะสิเขาได้บานนี่
อย่าออกก่อนนะนะ
เขาตองวดออกแล้วติ
ออกแล้วออกแล้ว
อยู่ออกไปก่อนได้เถอะเว้ย
ค่ะ เราสู่ FC ฟังก่อนแม่
จ้า
เดี๋ยวหนูจดที่หลังก็ได้จดไปนั่ง
เออ
โตเด่นของแม่
แม่บ่
จ้ะ
แม่เรียน4กับ9งวดนี้
เด่น4กับ9
จ้า
อ่ะเดี๋ยวคอย FC ผู้ใดที่รับชมอยู่กับจดไปพร้อมแม่ก็ได้เนาะค่ะ
จ้า
ค่ะ
เด่น4กับ 9นะคะ
จ้า
จับคู่มีตัวใดแน่จ้าแม่
จับคู่บ่23 49 01 05
คือไว้แท้
เดี๋ยวเอาซ่าๆได้
อ่านไว้
ฮะเอา
แม่เอา
แม่
ซ่าๆ
ซ่าๆจ้าซ่าๆท่านจดมาท่าน
อ่าน โอ้แม่คือไว้แท้
เดี๋ยวเราท่านอ่ะ
ตัวได้แม่
จ้า
32
32
49
49เอาถ้าไม่เขียนตัวใหญ่จะสิพ่อบ่
จังหวะ คือใหญ่แท้
01
<laughs> หน่อยลงเลย
05
05 3ตัวอีก61
61 65
อ้าวบ่พอได้ป่ะนี่
65 เราก็เบิ่งเขาก็หูแล้ว
27
27
เดี๋ยวค่อยเขียนใหม่
76
76
98ชุดที่เก่าให้เพิ่มอีก
58ชุดแถม
3ตัว
สามตัว
649
649
110
110
009
009
จ้า
เอาตัวเน้นของแม่ตัวแม่วงกลมตัวไหนจ้า
วงตัวเบอร์32
32อ่ะวงก่อนเจ๊
ออกแล้ว
32
เป็นสั้นๆอยู่
49
49
01
01
05
05
27
27
จ้าขนาดนั้น
อันนี้คือตัวเด่นเนาะค่ะ3ตัวเลยจ้าแม่
จ้า 3ตัวบ่649
649ตัว
110
110เด่น2หาง
จ้า
ตัวไหนตัวนี้บ่
จ้า
649กับ110วงกลมไว้
009น้ำเนี่ยเอา 009 แล้ว
เอาซ้ำนี่แหละบ่วง
อ่ะว่องวะ
บ่
มันอันนี้แล้ว
วงไว้แล้ว
มันเต็มแม็กแล้ว เลขข่อยมันออกแล้ว
เต็ม
วันนี้แม่มั่นใจ
จ้ามั่นใจว่า
จักเปอร์เซ็นต์แม่
80นี่ละ
โอ้
70 80ไปดีละ
บ่แม่
บ่ เว้าหลายบ่เลย
70 80บ่แม่โอ้ยแม่บ่เว้าหลายติ
เพื่อ
เพื่อนำเนาะแม่
เว้าหลายดอกเพื่อไว้
เพราะว่ามันก็สูตรคำนวณเนาะมันก็มีเข้ามีหลุดคือว่าล่ะ
เพื่อไว้ จ้า จ้า
แต่ว่าผู้แม่เฮ็ดนี่ก็มั่นใจเต็มร้อยพุ่นแล้วแม่นบ่แม่
มันอยู่
ผู้เฮ็ดเนาะ
จ้า
แต่ว่ามันสิออกบ่ออก
มั่นใจ49นี่ล่ะ
จ้ะมั่นใจ49บ่แม่
จ้า
แต่งวดนี้สัญจรเด้แม่สัญจรเชียงใหม่เด้
ว่า
เป็นจังใดแม่
สัญจรบ่
สัญจรนี่ ตามสูตร มันก็ออกคือเก่าแม่นบ่
เอา แม่ก็เอาตามสูตรนะ
เพราะว่าแม่ก็เฮ็ด
จ้าว่ามันให้ตัวสำคัญเพิ่นน่ะ
ตัวสำคัญบ่แม่
จ้า
ก็ว่ามันให้ตัวสำคัญอยู่ติ
จ้า
งวดที่แล้วก็ยังเข้าเนาะแม่เนาะ
แนว
จ้าเอาตามสูตรนี่ล่ะ
งวดนี้ก็ต้องมาคือเก่าเป็นบ่ค่ะ
จ้า
ความมั่นใจนี่ เท่าไรก็
80แม่ว่า
80
จ้า
จ้า
ก็เผื่อไว้นำว่าซั่นกันสิเต็มร้อยกับค่ามันบ่ออกบ่ถูกเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
ไม่มีใครรู้ใช่ไหม นะคะท่านผู้ชม
เป็นแนวทางให้
ยังเจ้าบอก
เป็นแนวทางให้ FC เนาะจ้ะ
แม่เป็นแนวทางให้ FC
สุกูสุกคนเนาะแม่เนาะ
จ้า
นะคะ จะไหนสัตว์ไป พอใส่ได้พี่น้องอ่ะเดี๋ยวเด้อ เจต่างเขียนตัวใหญ่ไปนิดนึงมันก็เลยสิบ่ค่อยพอ
ว่าหลายตัวก็เรียกซื้อเอา แม่นบ่
อ่ะ
<laughs>
ได้บ่เนี่ย
กับเบิ่งตัววงกลมก็ได้เนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
คันเพื่อมักนำแม่
จ้า
คันบ่มักก็ เลื่อนผ่านได้นะคะ
ซี่ก็ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อตัวหนังสืออาจจะแบบบ่ชัดเจนก็ดอกนะคะ เริ่มพิมพ์มาอยู่ จักเริ่มพิมพ์ไปใส่บ่ได้
เจตังเราตื่นเต้นเราได้เขียนเราบ่ได้เขียนโดนแล้ว
บ่ได้เขียนบ่ค่อยได้เขียน
อ่ะ
นะคะ อ่ะใครเข้ามาแคปหน้าจอเนาะแม่เนาะ ฝาก FC ได้แม่ว่าจังไดงวดนี้
อืม
ให้เน้นให้นักตัวใดบ่
เน้นอยุ่นละ 49 32ไปดีละ
ค่ะ ตัวใดก็แม่
แต่ว่ามันมักเบิดซุโตนี่ล่ะไปว่ามันเอาตัวสำคัญให้อยู่
อ๋อ อันที่เอาให้เนี่ยคือตัวสำคัญเด้เนี่ยแม่นบ่
มักอยู่ จ้า 01พุ่นละ
ค่ะ
เพราะว่าเอาเลือกเอาตัวสำคัญให้แล้วล่ะติแม่
จ้า ว่ามันเรียกว่าตัวคักขึ้นละ
เขาเด้อจ้าแม่น้อย FC ว่า
ให้เข้าเด้อ ปูบัด
FC โทรมาเอาไปแม่
โอ้ยแม่ค้าเฮ็ดงาน
โอ้ยแม่บ่ได้รับโทรศัพท์
<laughs> ยินแต่หลานเว้าว่าเพิ่นโทรมาอยู่ว่าซั่น
ค่ะ
ได้ยินแต่เสียงโทรศัพท์แฮ่งบ่ได้รับติแม่
จ้า
ข้าไปซอยอีพ่อเราเห็นเฮ็ดหัวอยู่เนาะ
<laughs> ค่าเฮ็ดหัว
ค่ะ สำหรับผู้ใดที่เขามาติดตามตัวเลขนะคะ เป็น รัฐบาลไทยนะคะ ในงวดวันที่1ธันวาคมนะคะ พ.ศ. 2567 นะคะสำหรับตัวเลขนะคะ เด่น 4 รอง 9 นะคะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็จับคู่จะมี 3 2 4 9 0 1 0 5 6 1 6 5 2 7 7 6 9 8 สำหรับชุดเน้นนะคะ จะมีอยู่5คู่นะคะประจำเนี่ย
ถูกอยู่
ถูกต้องนะคะ
จ้า
อ่ะเป็นแนวทางเนาะ
ชอบที่สุดคือวงกลมเป็นบ่แม่
จ้า
นี่แม่ว่าจะได้ก็มักบดสุดโตว่าซั่น
มักเขียนแล้วเอาตัวสำคัญให้
โอ้ยยังก็
บ้านเราตัวสำคัญได้
ที่เอาให้ที่เอาให้เนี่ยก็คือตัวสำคัญแม่นบ่แม่
จ้า จ้า
ที่เอาให้คือตัวสำคัญนะคะท่านผู้ชมเนาะ
อ่ะ
อ่ะโอเคนะคะ
พิจารณาเบิ่งให้เฮงปังๆนำกันเนาะค่ะเนาะ
เป็นแนวทางไว้นะคะเนาะ
อ่ะขอบคุณแม่น้อยนะคะ
ขอบคุณแนวทางรัฐบาลไทยค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าให้
ขอบคุณค่ะ
FC เบิ่งไว้
ถือว่าแม่น้อย